กด Subscribe กดกระดิ่งให้กูด้วย กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Peace อื้อหือกูจะอ่านยังไงครับเนี่ย PieceTales ครับผม อ่ะ มันมีชื่ออยู่ด้านล่างเนาะ เป็นเกมแนวฟาร์มเวล ใช่แล้วใครเห็นยังไงก็ต้องฟาร์มเวลแน่นอน ที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่ๆ เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วไม่ใช่แล้วเพิ่งเปิดตัวมาใหม่ๆเลยเนาะ โอเค เริ่มแรกมีแจกคูณสองฟรี รับ เลยละกันเนาะ โอเค เริ่มมาเราจะมาแอ้งแม้งอยู่ตรงนี้ มี stack อะไรพวกนี้ทางขวาเนาะ อ่าฮะ กด กดไป กด ก็จะมีขึ้นแบบนี้หนึ่งเวลสี่ point อ่า แล้วก็เหมือนสึกเหมือนจะมี stamina ใช่ไหม ขออัพหนึ่งที อ้าว อืม แปลกๆ อัพ defense อันนี้คือหลอดอะไร ร้อยสอง ไม่ใช่ stamina ก็มันก็คือ stamina นี่หว่า เอ๊แล้วอัพอะไรเพิ่ม stamina อย่าบอกนะ อัพ melee อัพ อัพ melee ไม่เพิ่ม อัพ defense ไม่เพิ่ม อย่าบอกนะว่าอัพตามเลเวลของเราน่ะ เอาล่ะ เราจะมาฟาร์มเวลกันก่อนเลยละกัน เริ่มจาก quest นี้ quest แรกฆ่า bandit โง่ๆห้าตัว เริ่ม ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ และตัวที่ห้า เรียบร้อยเวลหก stamina เพิ่ม ใช่ ดูเหมือนมันเพิ่มจากการที่เรา level up เนาะ เพราะเราอัพอันนี้เราไม่ได้ เราอัพอันนี้ก็ได้แค่เลือดไม่ได้ดี อ่า stamina เลย หรือถ้าอัพผลปีศาจ มันก็ไม่ง่ายเกี่ยวเหี้ยอะไรกันเลยนะ อ่ะ สมมติเราอัพหมัดไปสักสิบ มันจะเพิ่มไหมอ่ะ สมมติเราต้องกด reset ด้วย อ่ะ เผื่อกด reset ด้วย จากร้อยสิบสองเพิ่มไหม ก็ไม่เพิ่ม เป็นเกมที่ อ่า stamina เพิ่มตามเลเวลเหรอ ก็โอเคนะ ให้อารมณ์เหมือนเกมยุคเก่าดี อันนี้อะไร อ้าวตก ด้านหน้าไม่มีเหี้ยอะไร ฉะนั้นไม่ต้องไม่ต้องสนใจหรอกปะ อันนี้น่าจะเป็น super power ล้านล้านสองห้าอ่าหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเออ โอเค ดูโดยรวมอารมณ์เหมือนเกมแนวยุคเก่าดีนะ อ่า เดี๋ยวกูยกตัวอย่างให้ก็จะเป็นแนว One Piece Train อันนี้ ขึ้นไหม เออ อันนี้ อันนี้ออกแนวยุคเก่าดีนะ เพราะว่าจากที่กูเห็นระบบการกด setting การกดซื้ออะไรพวกนี้ เนี่ย อันเนี้ย อันนี้มันอารมณ์มันดูเหมือนใช่ดี โอ้แต่เกมนั้นแม่งก็เก่า เก่าประมาณแบบยุคสตีฟวันพีซเลยนะ เออ ได้ได้เห็นเกมแนวที่แบบยุคเก่าๆเนี่ยแม่งแม่งรู้สึก อ่า happy ดี ตอนนี้น่าจะมีผลแค่ไม่กี่ผลเนาะ มี sting ผลหมีพอล sand ก็คือทรายแควก็คือสั่นสะเทือน มังกือก็ dragon แสงไร้ spike หนาม แมกมาลาวา flame ไฟ ล่องหนโง่ๆโมจิ ก็โมจิแหละ น้ำแข็งก็น้ำแข็งไอเออ ประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวมาดู เดี๋ยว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 อีกสัก อีกสักแป๊บหนึ่งอีกสัก quest หนึ่งก่อน เอาล่ะ quest รอบสองเสร็จแล้ว quest บอสต้องใช้เวลยี่สิบห้าฉะนั้นยาวไป เอาล่ะ ก่อนเราไปต่อเห็นมีโค้ดฉะนั้นใส่เลย ได้ไหม R E L E A S E release ไม่ได้ อันนี้กูก็ไม่เข้าใจนะทำไมช่องอื่นเขาใช้โค้ดได้ ช่องกูใช้ไม่ได้เอาล่ะไม่เป็นไร ฉะนั้นเราฟาร์มต่ออย่างรวดเร็วและทันใจ รอไปเวลยี่สิบห้าโอเคอุ้ยเฮ้ย เพื่อน กูขอผลไม่ได้เหรอ เฮ้ยเพื่อน เราอยากได้ผลปีศาจจังเลย แต่ไม่เป็นไรเราได้เกลือมาแล้วแล้วคือผลหนาม ว่าแต่ผลปีศาจราคาโอ้โหสองแสนห้าหมื่นหรือหนึ่ง gem ซึ่งโค้ด release เหมือนจะแจกสาม gem ฉะนั้นเราสามารถซื้อได้ทั้งหมดสามผล แต่ว่าไม่เป็นไร กูแดกผลเฮียนี้ไปก่อนแล้วกัน ผลหนามน้อยน่ารัก ไปฟาร์มต่ออย่างรวดเร็วกันเลยแล้วกันนะ เพราะมันไม่น่ารักซะเลย เอาล่ะ เราน่าจะ quest สุดท้ายแล้ว กลิ้งไปเลยลูกแหวนแหวน quest สุดท้ายแล้วใช่ไหม บอกกูที บอกกูทีบอกอ๋อมอนอยู่นี่ เออ เออ ใช่ มันคือ quest สุดท้ายเราตีบอส อ่า บอสแต่ ไม่เป็นไร รอบอสต่อได้ เราจะตีบอสได้แล้ว เราจะกลิ้งใส่บอสเลย กลิ้งเออเออเออบอสฟันเออกลิ้งใส่บอสตายไปเนี่ย กูตึงเว้ย กูตึง เอาล่ะ ดูจาก map แล้วกูงงๆนิดๆ แต่รู้ได้ว่ากูนั้นเวลพอที่จะไปเกาะใหม่แล้วนะก็คือเกาะเวลห้าสิบนั่นเองเนาะ เอาล่ะ เราจะไปกันเลย เดี๋ยวหันทางก่อนหันทิศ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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้ อ่า ทางนี้ทิศทิศอยู่ทางนี้ทิศอยู่ตรงนี้ ด้านหน้าเราด้านหน้าเรา เอ๊ะว่าแต่มีเมลด้วยเหรอ มีเมลต้องมีโอ สุดท้ายเธอก็ไปกับพี่โตอยู่ดี ขอบคุณครับผม เอาล่ะ ตอนนี้เราได้มาเกาะเวลห้าสิบอย่างรวดเร็วและทันใจ เพราะว่าเรามีผลปีศาจที่เขาให้มายังไงล่ะไอ้สัตว์โอเครับ quest โง่ๆ quest แรกก็คือฆ่า pirate แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา ตรงนั้นกูรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างชักจูงให้กูไป สุดท้ายมันไม่มีอะไรแค่ต้นไม้โง่ๆนี่เองขอบคุณครับผมไปกลับฟึบเราจะใช้ skill เราไม่เราต้องรวบก่อนรวบมอนรวบมอนอ่ารวบมอนก่อนรวบมอนก่อนหนึ่งสองสามอ่ามีแค่ห้าตัวสี่ทำไมมีห้าวะโอ้แทนที่จะมีหกแม่งแม่งจะได้ชิล แล้วก็หมุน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  เออ กลิ้งกลิ้งด้วยกลิ้งด้วยเผื่อไม่แตก แหวน แล้วก็ปื๊ด อือหือเรียบร้อย ชิวๆแต่ quest ก็อยู่ค่อนข้างไกลกันเหมือนกันนะ เอาละเราจะฟาร์มยาวอีกแค่ไม่นานเกินรอสุดท้ายเธอก็จากไปเพราะนานเกินไปไม่ใช่ กูฟาร์มเพลินจนกูลืมไปมันมีบอสนี่หว่าไปฟาร์มต่อไหนดูซิหน้าบอสหน้าปิแค่ไหน ด็อกเด็กไปหาวูดีฮับบอส เออพันห้าเหรอไหนลองดูขอกอดหน่อย เอ้า แตกแล้วเหรอกูกอดแป๊บเดียวเองโอ้ไม่ขนกูออกจะนุ่มนิ่มใช่ไหมทุกคนว่าไงขนกูนุ่มนิ่มเว้ยขนกูนุ่มนิ่ม เอ้าได้เวลาเปลี่ยนเกาะแล้วเกาะต่อไปคือเกาะ เมอรินโด อยู่ทางนี้อ่ะทางนี้เนาะ ต้องเปลี่ยนเกาะซะแล้วฟาร์มแป๊บเดียวเองโอ้สุดยอดกูนี่แข็งแกร่งจริงๆเลยว่าแต่เราจะไปยังไงนะ กูว่ายน้ำไปได้ไหม ไหนลองดูสิ อ๋อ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 เจ็บหนักถึงภายในสุดท้ายเธอไม่มีใจให้กูเลย แหมเกมดีซะด้วยมีการบอกด้วยว่าผลเกิดตรงไหนแต่ตอนนี้ไม่เกิดนะแค่บอกเฉยๆว่าเกิดตรงไหนอะเศร้าจัง ไป เอาล่ะ เกาะแม่งโคตรใหญ่แต่มี quest เดียวก็คือเวลร้อยเผลอๆมีด้านบนอีก น่าจะหนึ่งร้อยถึงร้อยยี่สิบห้าไหมไม่แน่ใจ เอาล่ะเจ็ดตัวใช่ไหมอ่ะวิธีรวบแบบเดิมครับปึ๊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 บ ปึ๊บ เออ ปิ้ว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  ครบไหมเนี่ย ไม่ครบไม่เป็นไร เออเออเออ โอเคไป รับ quest ยาวต่อ เอาล่ะเพียงแค่ดีดนิ้วกูก็ดันเวลร้อยห้าสิบซะแล้วก็ต่อไป Monkey King กูจะไปเป็นเทพแห่งวานอน โอ้โหแล้วแม่งก็ไกลไกล ไกลไปไหมศาสตร์แมนที่จะวางใกล้ๆเช่นไอ้ตรงเฮี้ยเนี่ยมึงวางสักตรงนี้เลยร้อยห้าสิบไป สองร้อยใช่ไหมโอ้โหข้ามทวีปไปตรงนี้ เพื่อข้ามทวีปไปตรงนี้ อื้อหือสุดยอดวันนี้เราจะมาเข้าถ้ำวานอนกันเอ๊ะเดี๋ยวมันไม่ใช่ถ้ำวานอนนี่คือตัวเฮี้ยอะไรเนี่ย มันคือ คนขายฮาคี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  โอเคเดี๋ยวกูกลับมาแป๊บนึงไม่นานขอยี่สิบปี
One hour later.
เอาล่ะกูกลับมาแล้วไอ้ลุงหน้าปี โอเค accept ก็ได้คราวนี้กูจะมาซื้อฮาคิจากเมืองไหนเบ่งขี้สิ โอ้ เป็นฮาคิที่สวยงามมาก เอาล่ะ แป๊บเดียวเราก็เวลสองร้อยแล้ว ดูจาก เอ็กซ์ พี คูณสองได้ใช้เวลาถือว่าน้อยมาก เป็นเกมแรกนะเนี่ยที่กูฟาร์มแป๊บๆแม่งก็ตะแม่งจะอ่าครึ่งทวีปแล้ว ไอ้เหี้ยกูต้องแต่เสียเวลาตรงเดียวเนี่ย มันเสียเวลาตรงเดียวเลย การเดินทางไปเราจะทำสคริปต์ไปที่นู่นกันเลยแล้วกันเนาะ เอาล่ะ ถึงแล้วเกาะทะเลทรายเอาล่ะ กด accept แล้วกูไปนอนเดี๋ยวเจอกัน เออ เราน่าจะจบคลิปได้แล้วนะ เพราะนี่ก็นานแล้ว ใช่ นี่มันก็นานแล้ว แล้วก็นั่งฟาร์มต่อไป สุดท้ายเธอก็ไม่มีใจให้กูสักที ได้เป็นแค่เพื่อนซี นั่นแหละฮะ ชีวิตกู ขอบคุณครับ ปิดคลิปแล้วไอสัตว์ คลิปนี้มีสาระไหมเนี่ย บอกกูที